ทา
สัพพทา
สีวลีเถระคุณัง
สีวลีเถระคุณัง
เอตังโสติลาภัง
เอตังโสติลาภัง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
สา
สาธุ
สา
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ต่อไปทุกท่านก็ตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยคุณธรรมแห่งพระศรีวลี เป็นผู้ที่ได้รับเอตทัคคะผู้มีลาภมาก ขอความสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นผู้มีความโชคดี ความเป็นผู้มีลาภความเป็นผู้ประเสริฐ ความเป็นผู้เจริญ จงบังเกิดมีแก่เราท่านทั้งหลายในทุกสถานในการทุกเมื่อ ทุกพร้อมกันสามครั้งสา
สาธุ
สา
สา ธุ สาธุ
สา
อนุโมทามิ
หันหน้ามาทางสระน้ำแล้วก็ LED นี้อย่าลอยไปกับกระทงนะครับไป
พระเดชพระคุณจะเป็นผู้ปฐมฤกษ์นะครับ องค์แรกในการจุดนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิครับและขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณได้เมตตาลอยกระทงนะครับ เป็นปฐมฤกษ์นะครับ เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ยกกระทงถวายครับ และขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ได้เมตตาเป็นผู้นำพวกเราในการลอยกระทงตามพระเดชพระคุณครับ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชารอยพระพุทธบาทนะครับ ที่แม่น้ำนำมัดอาจารย์นภาพรภูลเจริญ อาจารย์นันยาอ้นเจริญ คุณไพฑูรย์อ้นเจริญนะครับ อาจารย์อ่าป้าฉอนวรรณพฤกษ์อาจารย์อภิวิทย์ขำสุด อาจารย์พักขพาสมานะโสพลอ่าคุณป้าวิไล.